ทางผุนแลนไปลงน้ำละบ่งึดแล้วผุน เด้อญาติไปอีกละผุนเอ้า ญาติอุ้มบุญละบัดนี้เอ้าเออนี่ยังซี่ยังซี่อุ้ม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ทึบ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 เชอะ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 เยอะเยอะเยอะฝ่าไปหาแก้วแล้วไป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 หาแก้วแล้ว <laughs> พ่อแนวกินหมดเรียบร้อย <laughs> แก้วเอ้ย ว่าอยู่เฝ้าอีหยังบ่ได้แท้มีของกินในกระตา โอ้ยเนาะ แม่แม่เอ้ยมานำใจให้เด้อนี่ของน้องแก้วเด้อ ผู้ใดสิรับผิดชอบบัดนี้ <laughs> ไปลงน้ำบ่ เอาโบออกก่อนเนี่ยกันสิลงน้ำ
เย็นไป มาเล่นไก่พวกแห้งมาเลย
<laughs> เล่นเล่นตะเลิดแล้วบ่ได้หอมกล้วยกลับขึ้นมาเนาะ โอ้ ปุ่น นี่ใส่ว่ากลับบ้านแล้วลอยมาจังใดอีกนี่ฮะ แก้วเอ้ย แก้วเอ้ย เอาไสสิไปไสสิไปไหน สิไปไส จำได้บ่ลงเคยลงน้ำลงได้บ่เอา เอา กล้าลงบ่เอา เฮ้ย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  <laughs> มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์พี่น้องเอ้ยมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ เอาอีหลาหมุนเบิ้งอีหลาหมุนเบิ้ง หมุนในน้องเบิ้งเบิ้งเอา ฮึดฮึดฮึดตอดเงางอบงอบตอดเงางอบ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  โอ้ยอ่อนอัวอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
แก้วให้เป็นบ่แก้วให้เป็นบ่
มุนอีปุยบันเทิงศิลป์
เท้าเลย เท้า เท้าเท้าเท้า
เออแกว่าพี่ปีเฮ็ดหยังพี่ปีเฮ็ดหยังว่าซั่น เอ้ยแต่ละตัวเบิ่งบ่ได้เลยมุนอุยปุยเอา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 โอ้แล่นแล่นแล่นไปหาพ่อรุ่นแล้วได้ยินเสียงพ่อรุ่น <laughs> เอาลงน้ำเลยลงบ่ เอาลงบ่ลงบ่ เอาเอาสิลงทางใด
หมุน
เอาลงบ่ เออ เอาลงบ่ ลงบ่ โอ้ย กล้าแล้วแก้วเอ้ย บัดนี้ เอา เอา เร็วๆ ลงบ่ รุ่น แมวบ่ลงจ่อย ชึบ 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 มันเย็น มันเย็น อากาศมันเย็นแล้ว บ่ลงแล้ว หยุด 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 เออ แก้วก็เล่นเป็น ปานหมุนเร็วอีกต่างหาก พูดอะ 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 บ้า คือหมุนเร็ว แต่ว่าเอาพี่ปีอยู่มุมนั่น เอา เอาพี่ปีอยู่มุมนั่น เอาแข่งกันเลย เอา
มา มา เอานี่โชว์พี่ โชว์พี่จะหน่อย โชว์พี่จะหน่อย
เออ โย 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 โอ้ เอา โอ้ น่า เออ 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 โอ้ เก่งเถอะมา <laughs> เก่งมากเลย
อันนี้ อันนี้ของพี่
ของพี่อุ้มมีน้ำเล่นเป็นบ่ มันมีน้ำเตอลุงข้างใน บ่เล่นบ่เป็นคือพี่ปี พี่ปีก็เล่นบ่เป็นคือกัน มีน้ำ เฮ้ย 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 อุ้มบุญเชียร์ เฮ้ย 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 อุ้มเชียร์เนาะ เออ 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 เอาโยนให้พี่ปีละบัดนี้ เอาพี่ปีหมุนได้บ่ เอาพี่ปีเฮ็ดจังได๋ โอ้ย แต่ละคน เอาหมุนเบิ่งพี่ปี หมุนเบิ่ง น้องอุตส่าห์วางไม้ให้แล้ว พัดบ่หมุนเลย โอ้ยเนาะ
คายนะ คายหมุนไอ้ปุ้ยดิ
แกล้งหมุนไอ้ปุ้ย เออ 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 เต้นเอาดีกว่าปีว่า แต่นัดเต้นนะ โอ้ยเนาะ
สาวเฮาคือมนต์อกโลก
ไป ปาด หมุนติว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 เลยว่ะ หมุนอัน เก่งกว่าน้องแก้ม น้องแก้วอีกตัวนี้พุ่น เออ น่ะแก้วว่าเอามาพี่ เออ เออ อย่า เออ แก้วบอกเดี๋ยวเสียให้เบิ่งอ่ะ เออ นี่เขาเฮ็ดจังซี่ เขาเฮ็ดจังซี่ เออ พี่ปีนี่บ่ฮู้เฮ็ดเลยเนาะ เออ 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 นี่ ว่า เออ โอ้ย เอาไม้เบิ่งพ่ออูดเขาว่า ส่งไม้ให้พ่ออูดแล้วบัดนี้ เขาเฮ็ดแบบนี้ เอา เอามา เออ แก้วสอนแล้วนั่น เอา เออ เออ โจ โย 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 โย
หมุน หมุน
ต้องให้แก้วสอน รุ่นนี้ต้องให้แก้วสอน
หมุน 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 หมุน
หมุน หมุน
หมุนแล้วหมุน หมุนแล้วหมุนหมุน
เดี๋ยว แก้วสิว่าน้ำคันหมู่นี่เด้เบิ่งนะเดี๋ยวสิว่า
หมุนหมุนหมุน หมุนหมุน
ขินตาเด้แก้วว่า <laughs> ปุ่นตั้งปุ่นแลนไปลงน้ำละบ่งึดแล้วปุ่น เด้อญาติไปอีกละปุ่นเอ้า ญาติอุ้มบุญละบัดนี้เอ้าเออนี่ยังซี่ยังซี่อุ้ม นี่ก็เฮ็ดแบบนี้พ่ออูดเออ มันหมดแล้วลูกมันหมดแล้ว เออ เนาะ แกงมุนอุ้ยปุย
บอกของหนูหนูจะทำให้ดู
แก้วสอนเองอะเต้ เอ้ย
พี่ปีกับอุ้มบุญค่ะ
จังหวะอยากอายแก้วเด้
ปีเล่นนี้ละปีอยากอายแก้วปีว่า บ่ฮู้เฮ็ดเนาะ
ต้องทำให้ดู
ลี่แล้วเสี่ยงแล้ว
พ่อต้องทำให้ดูก่อน
เฮ็ดนี่มาหมุน
ไปแล้ว
นี่นี่จับนักแต่ปากเขาเฮ็ดตะกี้บับ
เอาแก้วมาเบิ่งพี่ก็เฮ็ดบัดนี้แก้วเฮ็ดเป็นคือเขาบ่บัดนี้เอา เอิ้นเขาจับเล่นเองได้บัดนี้เอา เอา เอาแข่งกันแข่งกัน บ่
หมุนแล้ว
ทางพุ่นก็เล่นหาหม่องเล่นอยู่บัดนี้เอา
เอา
เออ
เคยลงคือบ่หาลง
ลงมันเย็นแม่ป้า
เออแม่
มันเย็นเลยบ่ลง ถ้าฮ้อนๆคือแต่กี้นะบ่เหลือ พี่เอ้ยพี่แม่เขาเล่นกันหยังอยู่ทางพี่แม่เออนั่นนั่น
ไม่หมุนแล้วเพ้น
ใจหายแล้วว่าสั่นสั่งตัวแก้วว่าสอนผู้ใดก็ตะบ่ได้ดังใจ <laughs> เออ แก้วว่าบ่คือแก้วว่า ไปตายไปตาย ถอยไปใส่
เจ้าสบายดีบ่
จุบ จุบเออ
ตลกค่ะ
ของขาแล้ว เสร็จต่อไปยายอูดเฮ้ยเนาะ
โอ้ยหยังดอก
<laughs>
สาวไม่หายแล้ว สภาพมันก็รักษาไม่หายแล้ว
มันเป็นน้ำมันเยอะแต่สร้างบ่เคยหมุน ย้อนกลับเลย เคยหัดงวงเบา มันเคยไปบ่
เอ้ยแกงมุนไอ้ปุ๋ยยี่หลีสามตัวลอย ไปบ่องใดคือสิบันเทิงบ่องหันเนาะนี่เนาะสามตัวลอยนี่
ติดต่อมาเด้อ
เออตายตายตาย
เราถือจังได้ให้แกตา
<laughs> อยากลองเล่นเบิ่งว่าสั่นว่า
เขามีอะไรนะสามสาววาเลนไทน์บอก
ย่างวนกัน
โบนุ่นเจม
ซุปเปอร์วาเลนไทน์เออ
ใช่เลย
ใช่พี่นกไอ้แก้วได้ไปนี่พังทุกอย่าง
โอ้สามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์ที่กันนี่ โอ้ เตะโอ้นั่นนั่น <laughs> กาแฟ <laughs> เอ้ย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 ใส่เกียร์ถอยเลยว่ะ เอาตัวใดดีว่ะสีคือกันแท้ไอ้เจ้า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า กาแฟกาแฟออกตาแม่กาแฟ กาแฟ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 
ไปเรียนน้ำโมอยู่กันน้ำโม
โอ้
บาดูบ้าเลยเนาะ นาโอ๊ตอยู่
งาน
เขาสิหมุนขา
จังได้
ไปบ่เบิ่งไผแล้วก็เบิ่งแต่ยายต่อยหัว
บ่ถือเฮ็ดหยังแก้วว่าถือเฮ็ดหยัง ถือเฮ็ดหยังแก้วสิเล่นนี่แหม่บุญเบิ่งนั่นหมูบเอา คันแก้วใจหายเนาะจักว่าถือไว้เฮ็ดหยังคนอยากเล่นก็บ่ให้เล่นเนาะ เออ ผู้อยากเล่นก็บ่ให้เล่นแล้วมาถือไว้อยู่ เอาแล้วเอาแล้วสองสาวเอาอีกแล้ว เห็นน้องนอนบ่ได้เลยพุ่นได้โอกาสถูเลย ขั้น เสาเคลื่อนที่เอ้ยทั้งกินทั้งเล่นทั้งมวนเอาลงไป
พี่สายฟิล์มแก้วเอ้ย
ข้างอยู่ข้างอยู่
เออพี่นพมาละบัดนี้เสร็จ
ไปบ่ได้แล้วข่อยทั้งหมาทั้งช้าง
ขำค่ะขำน้องแก้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ทำท่ามันแย่งมาแล้วนี่
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ติ
ไปพี่
เออ
ทำเบา
อันแม่แม่ตอนใดสิมาจ้างไปเปิดคอนเสิร์ตก็มาจ้างเด้อนี่สามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์นี่ สิจ้างไปเล่นคอนเสิร์ตหม่องใดก็มาจ้างโลดนี่ผุ่นผู้บ่าวมาเรา
ปีอุ้มแก้ว
เขาอะหยังเกาะนุ่นเจนอะหยังเกาะโบ
เจนค่ะ
นุ่นค่ะ เจนค่ะ โบค่ะติอันนี้ปีค่ะ อุ้มค่ะ แล้วก็มากับแก้วค่ะก็ว่า <laughs> ไป เดินสายต่อ เฮ้ยเนาะ
ไปไปไป
<laughs>
แล้วมาน้ำลังกันลูก
ไปแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ แม่ๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ใจสวยใส่เสียง โอ้
แจ้งอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย